Storm Your Life M Storm.
ค่ะเมื่อกี้ฝึกแบบพื้นฐานไปแล้วค่ะแล้วแต่วันนี้ทับทิมว่างจริงทิมก็เลยอยากอยากฝึก private ต่อ
อ๋อได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะ
ได้ใช่ไหมคะโอเคค่ะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวเชิญคุณทับทิมแบบนี้เลย
ค่ะ
Se quiser rio tem, e se quiser também, até cabana tem, uma lareira tem, um violão também, um passarinho tem. Mas se você quiser morar na praia, vem, um automóvel tem, cabeleireiro tem, e vira gente bem. Copacabana tem, Biriba à noite tem, e quando a lua vem, morar num iate bem, eu faço o que você quiser. Se você for minha até morrer, mulher. Hey Maria, Papa said, you better go to bed. Maria, Mama said, you better go to bed. And little sister said, you better go to bed. The older brother said, you heard what Papa said, you better say goodnight. You better shut the light. And Papa told you, no, you can't go out tonight. But Papa didn't know Maria had a date and couldn't let him wait. So in a little while, she waited till the lights were low. She went out the window to her bed, and so. Se você quer grilo, tem. Se quiser rio, tem. E se quiser também, até cabana tem. Uma lareira tem. Um violão também. Um passarinho tem. Mas se você quiser morar na praia, vem. Um automóvel tem. Cabeleireiro tem. E vira gente bem. Copacabana tem. Biriba à noite tem. E quando a lua vem, morar num iate bem, eu faço o que você quiser. Se
เรียบร้อยค่ะเป็นยังไงบ้าง
เรียบร้อยนะคะก็โอเคค่ะได้มาแบบยืดเส้นยืดสายสักทีหนึ่งปกติตัวจะล็อกไปหมดแล้ว <laughs> ไม่ได้เล่นนาน
ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เย้ happy แล้ว
Papa said, you better say goodnight. You better shut the light. And Papa told
พี่บินเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ
โอ้โห <laughs> ยอมรับจริง
ทำไมอะคะ
หญิงแกร่ง
โอ้โหแก่งอะไรขนาดนั้นล่ะ
ผู้ชายอกสามศอกเนี่ยสู้ไม่ได้ ไม่ธรรมดามัน
มันมันมันยืดเนี่ยพี่มันแบบเมื่อย
มันยืด พรุ่งพรุ่งนี้นี่โชคดีนะที่เป็นวันอาทิตย์นะ
เหรอคะถ้างั้นคงแบบว่านั่งทำงานเนี่ยอย่างนี้แน่เลย
ไม่ อาจจะแบบอาจจะแบบ หงิกนิดนึงอะไรเงี้ย
จริงๆจริงๆแต่เวลาทุกครั้งที่เราทีมเล่นน่ะกลับไปจะแบบถ้าเจ็บอะคือได้ผลนะคะถ้าไม่เจ็บแสดงว่าเราทำผิด
เอาแสดงว่าเราพลาด
ใช่ค่ะแล้วมันก็จะไม่ได้ผลอะไรเลย
แต่ว่า ส่วนตัวนะผมว่าแบบ เวลาเราได้ทำอะไรที่มันแปลกๆนี่ผมประทับใจมากเลยนะแบบเออได้มาเล่นเลยชีวิตนี้ไม่เคยเล่นโยคะมาก่อนเลยอะ
อือฮึ จริงเหรอคะ
ไม่เคยคิดว่ามันจะยากแบบต่อยมวยเอยยิงธนูอะไรที่แบบ extreme เนี่ยเล่นมาหมดแล้วแต่แบบ โยคะแบบไม่คิดว่ามันจะยากขนาดเนี้ย เออแต่แบบมันได้เหงื่อได้พลังได้ยืดเส้นยืดสายอะไรเงี้ยครับแต่ว่า สำคัญสุดๆนะว่าแบบ การที่เรามีเวลาว่างหลังจากงานเนี้ยเราได้ทำในสิ่งที่เราแบบชอบ
ค่ะ ใช่ใช่
แล้วได้ทำมันถึงที่สุดเนี้ยนั่นแหละ สุโก้ย
มันต้องงี้ไงอย่างสมมติมันจะมีคำว่าอะไรนะ work hard ก็ต้อง play harder ใช่ไหม
yes
yes
โอ้แต่ยอมรับจริง
<laughs> ทำงานทำเต็มที่แล้วใช่ไหมคะ
เอาผมมาเต็มที่แล้วครับ
เวลาว่างเราก็ต้องใช้ชีวิตให้เต็มที่เหมือนกันอย่างวันนี้ก็แบบ
อืม
เออไม่ไม่ได้เล่นโยคะมานานแล้วก็แบบเออได้มาทำสิ่งที่ตัวเองแบบชอบอะไรอย่างนี้
นี่ ไม่ได้เล่นมานานจริงๆเหรอครับผมเห็น
ก็สี่ห้าเดือนนะคะพี
สี่ห้าเดินนิ่งมากเลยนะที่เห็นท่าแบบ
่ ไม่ไม่เกือบแอบแอบสั่นบ้างแต่มันก็ยังโอเคไง
ยังยังนิ่งครับผมผมยืนขาเดียวผมยังไม่รอดเลยอะครับทับทิม
มันต้องค่อยๆฝึกเรื่อยๆค่ะพี่เพราะปกติแล้วที่เป็นคนที่
<laughs> เออเออเออดี
control ตัวเองยากมากมีปัญหาเรื่องการทรงตัว
โอ้โห
จริงๆนะ
ถ้าถ้าถ้านี้มีปัญหาเรื่องการส่วนตัวนี้ผมต้องไปพบแพทย์แล้ว
ไม่ขนาดนั้น
เออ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 แต่สนุกครับสนุกมากวันนี้แบบได้ใช้เวลาคุ้มจริงขอบคุณน้องมากโอ้โหอุตส่าห์พามา
ค่ะ
เที่ยวในสิ่งที่แบบเออพี่บินไม่เคยทำเนอะแล้วหลังจากนี้นี่ไปไหนต่อฮะมีแผนต่อ
ก็จริงๆวันนี้ก็มีคุยงานต่อจากเนี้ยค่ะแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปเรียนต่อ
เรียนต่อ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
เอแบก
มีรุ่นพี่จะมีคำแนะนำอะไรให้น้องไหมคะ
อันนี้
<laughs> ในการเรียนที่ เอ แบค
อันดับแรกครับผม verb to เดาครับ
โอ้โห
เวลากาข้อสามให้ให้กาข้อสามกับข้อสองไป
ขอบคุณมากค่ะพี่ อ๋อเหรอ
<laughs> ป่าผมล้อเล่นไม่ใช่ก็
ไม่ใช่แล้ว
จริงๆแล้วเราก็เป็นคนเต็มที่กับงานนะครับทำอะไรให้มันแบบเต็มที่สุดๆที่ว่านะน้องทับทิม เจ๋งละผมว่าไม่มีปัญหา
โอ้ยขอบคุณค่ะ หนูก็อยากจบเร็วๆนะคะพี่
เนาะ เอ้ยเดี๋ยวแป๊บเดียวก็จบแล้วอืมแป๊บนึงท่องไว้อีกแป๊บนึง
โอเคสู้
สู้ครับผมงั้นเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดแล้วไปกันดีกว่า
ค่ะ ได้ได้โอเคค่ะ
นะฮะ
And couldn't let him wait. So in a little while, she waited till the lights were low.